I'm like, hey, what's up, hello? Since your pretty ass, soon as you came in the door, I just wanna chill, got a sack for us to roll.
วันนี้ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม xcaliburg นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Bed Wars นะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานเป็นปี ผมก็ยังไงล่ะ ไม่มีเวลาทั้งงาน และก็ทั้งไม่กล้าอัดเสียงตัวเองด้วย โอเค เราจะมาเล่น Bed Wars นะครับ โซโล่ครับผม ก่อนอื่น เอาบล็อก ผมอยากต่อไปตรงกลาง แต่กลัวคนอื่นมาก่อน อาหารสักนิดนึง นี่มีคนอื่นมายังวะ ยังไม่มา ไปดีกว่า ไปแล้ว ผมจะไม่ค่อยพูดนะครับ เพราะผมพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ผมอยู่สีอะไรเนี่ย สีฟ้า บลู ว้าว เชี่ย เกือบตาย ท้อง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 กระตุกหน่อยนะ ไม่กระตุกหน่อย กระตุกเยอะเลย กลับดีกว่า เอาเชี่ย เอาบล็อกมาให้พอ โง่จริงๆกู จะเป็นไงราคาเนี้ยโอ้ย <coughs> เอ้ย เราไม่ได้อยู่สีฟ้านี่หว่า เราอยู่สีไหนวะ ลืมดูเลย เชียร์แล้วไงเชียร์แล้วไงไม่ได้เอาบล็อกมา กูน่าจะแลกมาเยอะๆนะไอ้สัตว์เอ้ย โยนของไงวะ โยนได้ ไปละ บ๊ายบาย ลืมเอาบล็อกมา โอ้โห โอ้โห อือหือ เอาบล็อกไป ไปเอาทอง ทอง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  ไปเอาทองแป๊บโอ๊ย อ้ายใครวะ ไอ้สัตว์เอ้ย ควาย ใครวะใครวะ โอเคนะครับ เราก็มาอยู่ในสกายวอลนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมเล่นเบสบอลมาไม่สู้เขา มาเล่นสกายวอลดีกว่า ซึ่งผมก็ไม่เป็นสักอันอยู่แล้วล่ะ มาดูกัน เอาใจเชียร์ผมด้วยนะครับ 5 4 3 2 1 ไป เอา ทีมาจากไหนวะ เชื่อไหมต้องมีคนหนึ่งมา กูว่าแล้ว กูว่าแล้วต้องมีคนหนึ่งมาอยู่ข้างหลัง ซึ่งกูคิดไม่ผิดเลยไอ้สัส เฮ้ยเดี๋ยว เราไปตาต่อไปกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวก็มาเล่นอีกรอบกันนะครับ เมื่อกี้แพ้ไป ก็คือผมเล่นไม่เก่งนะครับ ทีมมาจากไหนวะ เอาของ ซึ่งโทรศัพท์ผมก็แหลกนะครับ เพราะว่าเครื่องร้อนมาก ร้อนมากเลยตอนนี้ คือเล่นต่อเนื่องมาตั้งนานแล้ว ให้มันได้หยุดพักเลย ชุดเกราะหนังทุเรศมาก ในเพิ่มมีอะไรบ้างวะ <coughs> อาหาร ใส่มาทำเพื่อ โอ้ ผมนี่ปวดหัวเลย จำได้ว่ามันจะมีอีกนี่ไง ผมมีทางลัดนะผม อย่างนี้ไง นี่ไง โหดปะล่าปะล่า เอาถามมาทำไมวะ นี่แล้วก็ขึ้น ขึ้นยังไง ขึ้นอย่างนี้ไง น่อ มันมีกล่องกี่แห่งกันวะ เอาอาหารออกมาหน่อย เอาบล็อกออกมาด้วย บล็อกไม้ออกมา ใส่หมวก เท่ๆเอาดาบมา ธนูออกมา พร้อม ไปไหนก่อนดี เขาขึ้นไปข้างบนกันแล้ว กลัวบล็อกไม่พอ เอาไงดี ไปเลยแล้วกัน มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว หนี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  หนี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  ไม่โดน ปุ่มชิปผมหาย หายไปไหนวะ อย่ามาล่อ อย่ามาล่อ อันเน่ อันเน่ ไม่โดน สัตว์เอ้ย ปุ่มชิปผมหายน่ะ เอาไงดีวะ นี่มัน หลบ น่ะ บอกแล้วอย่ามาหลบ อย่ามาหลบ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวบะ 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 แล้วกูจะต่อไปไง ไม่มีปุ่ม ย่อ เอาไปงี้ก็ได้เหรอ กูว่าแล้ว เอาไงดีวะ ตอนนี้ผมยอมตายดีกว่า โอเคครับ คราวนี้ผมก็มาเล่น Hunger Game กันนะครับผม ซึ่งคนก็ ไม่ค่อยเยอะกันนะครับ จะเริ่มแล้วนะครับ ผมจะไม่เข้าใน คนเยอะขี้เกียจแยกของ TNT มาทำไมวะ หากล่องกันนะครับผม ซ้าย ขวา ซ้าย โอ้ย เครื่องมันร้อน หรือว่าเป็นที่อะไรวะ ช่างมัน วาร์ปเลยครับ โอ้โห สุดยอด นี่ไงกล่อง เป็นที่เน็ตผมนี่วะ อ๋อ อ๋อ จบ